รายงานสรุปผลการดำเนินงานระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึง 31 มีนาคม 2564 ของนางสาวเพ็ญนภา ศรีคิรินทร์ ครูกศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน ตั้งอยู่ที่บ้านหัวหิน หมู่ที่ 5 ตำบลบ่อน้ำร้อน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ใช้อาคารเรียนเก่าของโรงเรียนบ้านหัวหิน มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีบรรยากาศร่มรื่น เหมาะสม และเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูกศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน มีการบันทึกข้อมูลพื้นฐานของกศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน ผ่านระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการสำนักงานกศน. DMIS พร้อมทั้งมีการรายงานผลข้อมูลพื้นฐานครบถ้วน ตามกำหนดระยะเวลาและเป็นปัจจุบัน ครูกศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูลบริบท สภาพปัญหาและความต้องการ เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบัน มีโครงการที่สามารถแก้ปัญหาตามบริบทและความจำเป็น ตลอดจนจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ตามกำหนดเวลา มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินการตามที่กำหนด โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย คณะกรรมการสถานศึกษา กศน.ตำบล พร้อมทั้งรายงานผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการ ตลอดจนจัดทำและรายงานผลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการสำนักงานกศน. DMIS การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน มีนักศึกษา 2,563 จำนวน 61 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพ และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อนำข้อมูลมาจัดทำวิธีการเรียนให้เหมาะสมแก่ผู้เรียน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคล การจัดการเรียนการสอน ครูได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนเรียนของผู้เรียนรายบุคคล และแจ้งให้นักศึกษาได้รับรู้ทั่วกัน มีการจัดทำปฏิทินพบกลุ่มทั้งภาคเรียน มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกการติดตามการขาดเรียนของผู้เรียน ผ่านทางระบบออนไลน์และการเยี่ยมบ้าน ในแต่ละภาคเรียนจะดำเนินการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน และรายงานผลประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนต่อสถานศึกษา กศน.อำเภอกันตังทุกครั้ง กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน มีการจัดนักศึกษาเข้าร่วมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมือในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ดังนี้ กิจกรรมพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ศาลาประชาคมอำเภอกันตัง 2. โครงการบำบัดรักษาผู้ป่วยจากสารเสพติดโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน CBTX ณ ศาลาอเนกประสงค์ หมู่ที่ 1 ตำบลบ่อน้ำร้อน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง 3. โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่เด็กและเยาวชน ประจำปี พ.ศ. 2564 ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อน้ำร้อน ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านบาตูบูเต๊ะ ตำบลกอลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง 4. กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ ณ วัดท่าส้ม หมู่ที่ 4 บ้านท่าส้ม ตำบลบ่อน้ำร้อน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง โครงการจัดการศึกษาอาชีพ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียน วิชาการตัดเย็บเสื้อผ้า ณ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ตำบลบ่อน้ำร้อน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมและสำเร็จตามหลักสูตรจำนวน 15 คน โครงการจัดการศึกษาอาชีพ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ จำนวน 3 หลักสูตรดังนี้ วิชาเทคนิคการแต่งหน้า ณ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ตำบลบ่อน้ำร้อน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมและสำเร็จตามหลักสูตรจำนวน 10 คน วิชาแกงไตปลาแห้ง ณ บ้านเลขที่ 108 หมู่ที่ 5 ตำบลบ่อน้ำร้อน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมและสำเร็จตามหลักสูตรจำนวน 10 คน วิชาการปลูกผักเกษตรธรรมชาติ MOA ณ แปลงสาธิตการทำเกษตรธรรมชาติ MOA หมู่ที่ 1 ตำบลบ่อน้ำร้อน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมและสำเร็จตามหลักสูตรจำนวน 10 คน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต วิชาการเสริมสร้างสุขภาวะอนามัยในครัวเรือน และการทำหน้ากากผ้า ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อน้ำร้อน หมู่ที่ 6 ตำบลบ่อน้ำร้อน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมและสำเร็จตามหลักสูตรจำนวน 25 คน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน อบรมให้ความรู้เรื่องการสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตย ณ กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน หมู่ที่ 5 ตำบลบ่อน้ำร้อน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมและสำเร็จตามหลักสูตรจำนวน 17 คน โครงการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ณ บ้านเลขที่ 73/3 หมู่ที่ 7 ตำบลบ่อน้ำร้อน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมและสำเร็จตามหลักสูตรจำนวน 10 คน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่าน QR Code กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ด้วยการแชร์ความรู้ ข้อมูล และกิจกรรมของห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง ผ่านทาง Facebook Fanpage ของกศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน ภายใต้แฮชแท็กส่งเสริมการอ่านออนไลน์ห้องสมุดประชาชนอำเภอกันตัง ตลอดจนส่งเสริมการอ่านโดยอาศัยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมสนับสนุนแลกเปลี่ยน มอบหนังสือ และสื่อต่างๆ ตลอดจนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ทุกช่วงวัยให้กับประชาชนในตำบลบ่อน้ำร้อน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน และกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด งานภาคีเครือข่าย กิจกรรมพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ 9 โครงการรวมพลังจิตอาสา กศน.ตรัง ปลูกหญ้าทะเล ณ บ่อหินฟาร์มสเตย์ ตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง โครงการบำบัดรักษาผู้ป่วยจากสารเสพติด โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน CBTX ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 1 เป็นวิทยากรโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่เด็กและเยาวชน ประจำปี 2564 ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อน้ำร้อน ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านปาตูบูเต๊ะ ตำบลกอลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ณ วัดท่าส้ม หมู่ที่ 4 ตำบลบ่อน้ำร้อน งานอื่นๆที่รับมอบหมายและโครงการตามนโยบายเร่งด่วน วิทยากรโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมค่ายวิชาการติวเข้มเติมเต็มความรู้ก่อนสอบปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ณ กศน.ตำบลบางสัก วิทยากรโครงการอบรมดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ ณ กศน.ตำบลโคกยาง กศน.ตำบลบางสัก และกศน.ตำบลบางเป้า โครงการพัฒนาบุคลากรและนักศึกษา กศน.ตรัง ด้วยกระบวนการกีฬาต้านภัยยาเสพติดจังหวัดตรัง ณ สนามกีฬาจังหวัดตรัง อบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานโปรแกรมสำนักงานเพื่อสร้างโอกาสการมีงานทำ ณ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง พัฒนากศน.ตำบล กศน.งามตาประชาชื่นใจ Big Cleaning Day ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การปลูกผักเกษตรธรรมชาติ MOA กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน จัดกิจกรรมภายใต้นโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2564 ภายใต้วิสัยทัศน์คือ คนไทยได้รับโอกาส การศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ที่มาของโครงการ กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน ได้จัดทำเวทีสำรวจสภาพความต้องการพื้นฐาน ด้านการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ่อน้ำร้อน พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ทำการเกษตร ค้าขาย รับจ้าง และว่างงานหลังการเก็บเกี่ยว มีความต้องการที่จะสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน การปลูกผักเกษตรธรรมชาติ MOA ส่งเสริมระบบเกษตรที่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างสอดคล้อง สร้างผลผลิตให้เหมาะสมกับระบบนิเวศของพื้นที่ โดยไม่แบ่งแยกทุกสิ่งออกจากธรรมชาติ ถือว่าเป็นสิ่งที่ตลาดต้องการ ปัจจุบันผู้คนหันมาดูแลสุขภาพ บริโภคผักไร้สารเคมี เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และกลุ่มคนรักสุขภาพ ประกอบกับอาชีพหลักคือการทำการเกษตร ต้นทุนทางการผลิตมีอยู่แล้ว สามารถผลิตได้อย่างต่อเนื่อง กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อนจึงได้จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับบริบทของสภาพทุนทรัพย์ ตามความต้องการของตลาดและศักยภาพของพื้นที่ เพื่อพัฒนาต่อยอดอาชีพในชุมชน มีการใช้ความรู้จากภูมิปัญญาและเทคโนโลยีที่เหมาะสม มีทักษะชีวิตที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในปัจจุบัน รวมทั้งมุ่งใช้กระบวนการศึกษา เป็นเครื่องมือในการพัฒนาสังคมและชุมชนให้พึ่งตนเองได้ตามหลักปรัชญาคิดเป็นและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานมีการดำเนินงานตามวงจรเดมมิง มีการศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน จัดทำเวทีประชาคม วิเคราะห์งานตามบทบาทหน้าที่และภารกิจ นำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ วางแผน แก้ไข โดยจัดทำโครงการและนำเสนอเพื่อขออนุมัติโครงการฝึกอบรม ให้ความรู้ช่องทางการประกอบอาชีพ การทำเกษตรธรรมชาติ การนำความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรมไปสู่การปฏิบัติ มีการติดตามการดำเนินงาน ด้านการตรวจสอบและการประเมินผล ครูได้ประเมินผลความรู้ความเข้าใจโดยการสอบถามและสังเกต ตลอดจนประเมินตามสภาพจริง การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และรวบรวมข้อมูลสรุปผลการดำเนินงาน เพื่อสรุปจุดเด่นและจุดที่ควรพัฒนา ใช้ชีวิตตามวิถีความเป็นอยู่แบบพึ่งพาตนเอง และผลิตเพื่อการบริโภคภายในครัวเรือน และมั่นคงภายใต้ระบบนิเวศที่สมดุล